ดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับ เบิ่งบรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับพี่น้องครับ อยู่วัดป่าหยังเกาะ หนองสาดเนาะ ตำบลสว่างแดนดินครับ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง อ่านถืกบ่ แลงนี้ก็บรรยากาศ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ขายบัตรนะครับ หัวแต่ฟื้น หัวแต่อาบน้ำครับพี่น้อง วัดป่าหนองสาด ตอนนี้เวทีเฮาก็กำลัง 80% พี่ป๊าบ สวัสดีครับ ยังเนาะ เนี่ยเพิ่นมานั่งถ่าปูสาดถ่า นี่มา แล้วเราไปหลังเวทีเบิ่งว่าสิมีหม่องอยู่ เบิ่งกันปะ ไม่ น้ำบักทัน โอ้ มีปล่อง จังหวะนี้ มาฮอดหลังเวทีแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ได้กินข้าวอยู่เนาะ แล้วคลิปนี้หาหยังกินข้าว
ใหญ่มาแนวใด ใหญ่มาย้อนคำเขา คนมันใหญ่มาย้อน ใหญ่มาย้อน นี่ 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 ใหญ่ย้อน บักอันนี้หุบปากไป
ใหญ่ย้อนเป่าลูกโป่ง
อย่ามาถ่ายคลิปนะ
ฮะ
อย่ามาถ่ายคลิปนะ
ผมถ่ายสเต็ปเปิลครับ
เออ ได้
มื้อใดเห็นไอ้ตันบ่มีมื้อใดดอกว่าสิบ่เมื่อย
เฮ้ย สู้เขาทาเคชิ ระดับ
ไอ้ตัน อ้ายมากินข้าวมื้อนี้ มื้ออ้ายมา
ฮะ
มากินข้าว
มื้อนี้ อุ้ย ผัดขมกับ เหลือบ่นี่ ผัดเปรี้ยวหวาน
เต็มหม้อ
เหลือ มันต้องอย่างนี้สิ ทาเคชิ
เจ้าอย่าไปกินของเพิ่นเบิดเด้อ
ฮะ
จงให้ผู้อื่นกินเนี่ย เจ้าอย่าไปกินของเพิ่นเบิด
อันนั้นเอา
อะไร
กินนะ
ดมเอาบ่
บ่ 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 พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะ
ฮะ
วันพระ มื้อนี้วันพระ
เอามื้อ
โอ้ย สมพอดอกมื้อนี้ขึ้นดาซุมหานี่เป็นบ้าเลย
<laughs> นี่ธรรมดา คนเฮาอยู่นำกัน
อยู่นำกัน
มันต้องมีผิดกันนะ แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่ อ้ายตอบ
แม่นบ่
ฮะ
อยู่นำกันต้องด่ากัน
มันก็ต้องมีแน่
นั่น
คือว่าล่ะ คนเฮา
บ่เป็นหยัง ข้อยมีทุกมื้อ
ป๋องแป๋ง
ฮักกันไง
พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งครัว ไป หิวข้าวแล้ว ช่วงนี้ต้องเซฟคอร์สครับพี่น้อง โอ้ แต้ม ยังไข่อีกแล้ว
ไม่ได้ไข้
จะกลับบ้านไหมวันนี้
ไม่ได้กลับ
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีใจด้วย แม่นแม่น ดีแล้วไม่ได้กลับบ้าน ต้องกลับไปหรอก กลับไปไม่ได้ กลับไปไม่ได้เงิน กลับไปไม่ได้เสียเงินนะ กลับบ้าน <laughs> อีหลี
เสียไง ได้ตังค์ด้วย
เอ้ย เขาคือได้เงินเสีย
วันนี้แค่แม่
ไปกินข้าวในนานะ กินข้าวในนาบ่
ของกีฬา
ครัวอยู่ไหนนี่
ครัวอยู่
หารถครัวกันเถอะเนาะ น้องเนเน่ครับ พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปเฮา หิวเจ้า หิวเจ้า หิวเจ้าแล้ว ตื่นมาก็กิน <laughs> ใส่ละ รถครัวอยู่ใส่นอ โอ้ นี่ดี มาฮอด ถึงครัว ถึงครัวแล้ว อ้าว
โอ้ย ให้เรากินหลายๆ นะเถอะ
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย บอมกินผู้เดียวเลยบ่นั่น นี่ว่า
แม่นกินผู้เดียว
แม่บักนาวอันนี้เด้อนี่ ซื้อ
มันสิจ่งไว้กะย่านไอ้ตันมากินแล้ว
ฮะ เอาคือ
อาหารชั้นเลิศ
คือว่าซั่น มาดูดิครับ แม่ซื้อไทยโฟมนะ พ่อแหลมยังบ่มาบ่ เราไปทางใดมัน
ไปหน้าเวที
ฮะ
เราไปหน้าเวที เราไปเบิ่งผู้สาว เราปูสาดให้ผู้สาว
โอ้ พี่น้อง นี่ จักผมได้มาจั่งใดดอก เขาเจ้าให้หน้าเวที ผมก็เลยเก็บไว้ แต่ว่ามื้อนี้มันจำเป็น
ฮะ เงินอะไรอ่ะ
ลายเซ็นอุ๋งอิ๋ง
โอ้ย แล้วมันจะไปซื้อของได้ไหมล่ะเนี่ย
ซื้อได้ ขนาดเขาเจ้าเขียน อันนั้นเขายังเขียนได้ซื้อได้ ฮะ ผู้ใด โอ้ เว้าใส่นวดนี่ เว้าใส่นวดนี่
แม่น
คือว่าซั่น
ใส่จักเทื่อ
ฮะ
ใส่จักเทื่อเนาะ
เอ้า ใส่ไว้เนาะ
เดี๋ยวไว้ถ้าแต่งเมียบ่
บักลาแม่ใส่แม่
ครับ
เอาอันเดียวฝากลูกอยู่ข้างลูกแม่มาให้แม่
ใส่อะ ใส่อยู่ใส่ เห็นอยู่ดอก มักให้ปล่อย มักให้จ่มตัว ว้าว เห็ดเผาะ ใส่น้ำแตกเผาะ เดี๋ยวคือได้เห็ดเผาะใช่ไหม
ซื้อ
<laughs> ง่ายๆ เลย
เอากระซื้อนี่แหม
โอ้ จังหวะนี้ มันต้องมีเรา ครับ ผมเบลอ ขอโทษครับ ผมว่าแต่เราแล้ว <laughs> โอ้ย อย่างนี้ผักติ้วบ่แม่
ผักติ้ว
แกงเห็ด ต้องใส่ผักติ้วตัดส้ม อันนี้อะไร
หน่อ
หน่อไม้
หน่อไม้ต้ม
นี่ก็ผักติ้ว อันนี้อะไรนี่ ผักสมมง
ส้มโมง
นี่ อันนี้ ส้มติ้ว สมมงครับพี่น้อง ผักอีตู่ครับ หอม กับสีไข่ กินข้าวครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีแกงอ่อมบ่แม่ อ่อมกับ นี่ แกงอ่อมครับ อ่อมเป็นอ่อมไก่นะครับ แม่นบ่ ผมบอกถูกบ่ ไอ้ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ นี่ ธรรมดาเด้อมื้อนี้ สิแกงเลยบ่แม่ หรือจังใดนี่
แกง
ไม่ได้แกงแม่บ่
นายแม่
อ๋อ รู้สึกว่าเพิ่นสิแกงนะครับ โอเค พี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่มาติดตามครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า นำหาเต็นท์ก่อน ไม่เห็นเต็นท์ซะเด้ จักไปอยู่ไสนะครับ โอเค พี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ หวังว่าสกลนครจะใจดีกับตั๋น อรรถพลนะครับ คืนนี้ครับ แล้วเมื่อคืนครับ โอ้ ขอบคุณกำลังใจ 25 บาทหน้าเวทีที่มอบให้นะครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ